สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มื้อนี้ก็พ้อกับช่องบ่าวยงค์คือเก่าครับ มื้อนี้เราอยู่ไอ้ อิหยังก็คือ อำเภอ ลำดวนนะครับ จังหวัดสุรินทร์เรา
ใส่เจ้าของเองบ่สนใจเลย
มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับ มาส่งนะครับรถขุดนะครับ
เราเฮ็ดได้หลากหลายเลยพ่อเราศึกษา
ตัวนี้เป็นไอ้
ไร่งานหน้า
เค เอ็กซ์ศูนย์สามสาม
ครับ
นะครับ
อัตโนมัติภายใน
ดูแอร์
เขาบ่สัมผัสไอ้
กระแทก
ครับสำหรับปีมันนะครับ
control
ก็เลือกเป็น ทู แอร์ นะครับ
สวิตช์ดับฉุกเฉิน
ตัวนี้ก็เป็นบรรยากาศการแนะนำ
สวิตช์ไฟฟ้านะครับในสาย
แล้วก็
ถ้าเราดึงผิดรถสตาร์ทบ่ติด
ไอ้
มีผู้ใดมาดึงผิดไว้
แนะนำวิธีการใช้งานนะครับ
ถ้ารถ เป็นสวิตช์ไฟ
โดย สร้างทางสยามคูโบต้านะครับ
เห็นแต่ว่า
ตัวนี้ก็ได้อบรมมาเรียบร้อยนะครับ
กลับไปก่อนจะไป
เดี๋ยวพามาชมนะครับ
แม่
รถแยก
พ่อ
รถ
อ๋อ
ตัวนี้ก็คุณพ่อนะครับ
เขาใหญ่พอเนาะของเพิ่นกับ อ๋อกับมีเอื้อยเล่ามันมาแล้วก็
ตัวนี้ก็รถขุดเฮานะครับ สามารถขับได้นะครับ
มา
ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ขับง่ายนะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่า ดีนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ บ่ว่าจะอยู่โซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับ
แม่ใช่ครับขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายไม่ต้องกลัว ผู้รับจ้างบางคนเจ้าของรถแมคโครเล็กนี่ผู้หญิงขับนี่ก็เยอะแยะครับ
หน้าจอเห็นบ่ครับ ฉะนั้นที่ข้างบ่เบิ่ง
แม่นว่ะเพราะว่าส่วนใหญ่บ่ค่อยมีเลย มันเย็นสบายได้ขโมยรถกับรถ แล้วรถแต่รถรถดำโอ้ย
ครับก็
ยิ่ง
บรรยากาศก็ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยว สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็คือเก่าแล้วครับ
รถแข่งเนี่ยบ่ได้คนบ่ได้
สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ บ่ว่าจะอยู่โซนอำเภอใดหรือว่าจังหวัดใดนะครับ
แอร์อยู่พัดลม ความเย็น
ก็ สามารถออกรถได้นะครับ
มีไฟสีแดง
<coughs> เสียงก็บ่ค่อยดีปานใดครับ ช่วงนี้ เป็นหวัด ครับผมกับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละครับผมก็ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าล่ะครับ
อัตโนมัติ
เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ คลิปหน้าก็รอชมอีกนะครับ ว่าผมสิไปโซนอำเภอใด
นั่ง ก็เคยใช้ใช้อยู่แล้วใช่ไหม
หรือว่าจังหวัดใดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ
ที่ว่าแต่ก่อนอ่ารับจ้างขับขับรถใหญ่หรือขับรถเล็ก ที่ที่ขับประจำ ขับอ๋อขับรถใหญ่